เครื่องล้อมรั้ววัวนะครับ มาด้วยอาการไฟเข้าแต่ไม่มีแรง spark นะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยน capa ไป มาดูผลกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็จะเป็นตัวปรับความเร็วนี่ดู ปรับความเร็วว่าจะให้มัน spark ช้า spark ไว ปรับมาด้านนี้ก็ spark ไวก็จะนี่นะครับ โอเค ไฟแรงครับ เหมือนฟ้าผ่าเลย ปรับมาฝั่งนี้ก็จะช้าๆหน่อย การทำงานก็จะ spark ช้าๆ ไว้ล้อมรั้วสัตว์เลี้ยงนะครับวัวควาย
นั่งนี่ก่อนนั่งรอก่อน
หรือว่าล้อมกันขโมยก็ได้ <laughs> โอเคครับ ใช้ได้ดี
อย่าปา